สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดานะคะ พามาล้างห้องน้ำที่วัดกันค่ะ ห้องน้ำที่วัดมี สาม ห้องด้วยกันค่ะ วิธีล้างนะคะ ฟ้าจะใช้น้ำส้มสายชูค่ะ กับน้ำยาล้างจานผสมกันนะคะ เป็ดเนี่ยจะใช้น้อยมากค่ะ เริ่มขัดกันเลยจ้า ขัดง่ายค่ะ กระเบื้องดีมากๆเลย กระเบื้องเป็นอะไรที่ไม่ไม่เป็นคราบฝังอะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งทำให้เราขัดง่ายมากๆ แล้วฟ้ามาคนเดียวด้วยวันเนี้ย พอขัดแล้วมันมันสะอาดมากเลย มันใสมากเลยเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ดีงาม ขัดขัดขัดไปจ้า ขัดทุกสามห้องเลย อันนี้จะเป็นห้องแรกนะคะ ขัดไป การใช้ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำแบบนี้จะต้องใช้แบบที่เป็นสีชมพูค่ะ อีกด้านหนึ่งเป็นสีชมพู อีกด้านหนึ่งเป็นสีเหลืองปกติ ไม่เอาแบบว่าที่เป็นด้านหนึ่งสีเขียวด้านหนึ่งสีเหลืองนะคะ แบบนั้นจะทำให้สุขภัณฑ์เสียหายมีคราบเป็นรอย แต่ว่าถ้าใช้สีชมพูเนี่ยจะไม่เป็นรอยค่ะ เนี่ยทุกคนดูความเลอะนะ อันนี้ขัดเสร็จหมดแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูมันจะนานค่ะ สามห้องลุงฟ้าเหมาหมดเลยคนเดียว เอาการเหมือนกันค่ะ ขัดเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้บริเวณนี้เป็นบริเวณที่จะเดินไปห้องน้ำก็ยังไม่ได้ขัด เสร็จแล้วเวลาเหลือเพื่อนๆ ก็เลยมากวาดลานวัดอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าหลังจากวันนั้นแล้วฟ้าก็มาน่าจะสามวันได้ ใบไม้ก็หลุดร่วงเหมือนเดิมค่ะ ใบโพใบกระถินนรงค์แล้วก็ใบอะไรอีกหลายๆใบค่ะ กวาดเสร็จก็เผาค่ะ คือจริงๆไม่ต้องเผาก็ได้นะ แต่ว่าตรงที่เก็บใบไม้แห้งอะค่ะ ฟ้าไม่ได้เอาบุ้งกีหรือเอาเข่งมาใส่ แล้วก็มันเหนื่อยจากการที่เราล้างล้างห้องน้ำแล้วก็เลย เอาวะเผาขอเผาอีกวันนึงแล้วกันเนาะ วันนี้ก็สี่กองค่ะ ซึ่งลานวัดก็จะเป็นอะไรที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะคะ ที่ฟ้ากวาดเนี่ยกวาดแบบคร่าวๆนะคะ กวาดไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะว่ารีบค่ะ มันก็เย็นแล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็ล้า วันนี้มาคนเดียวค่ะ พี่สาวไม่ได้มา วันนี้เราก็เลยเหมาทั้งล้างห้องน้ำแล้วก็กวาดลานวัดเลย ดีนะคะ เป็นการฝึกสมาธิที่ดีเลย กวาดแล้วก็เผาจ้ะ ต้นไม้ใหญ่เยอะค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะ พระท่านก็จะเรียนก็มี บวชเรียนบาลีก็มีค่ะ นี่กวาดไปกวาดมาค่ะเพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ถึงเวลาพระตีระฆังห้าโมงเย็นพอดี นี่ไงคะ สำเร็จ ดูดีมากๆ ถ่ายไม่หมดนะคะเพื่อนๆ คือจริงๆกว้างกว่านี้ค่ะ ก็โล่งดีสบายตา เดี๋ยวไว้อีกสักเอ่อสองสามวันมาใหม่ เพราะว่ามีเพื่อนๆอยากที่จะมาล้างห้องน้ำที่วัดด้วย
และแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ล้างห้องน้ำก็เสร็จแล้ว มาตั้งแต่ เที่ยงเสร็จห้าโมงกว่า พระท่านขึ้นโบสถ์กันแล้วนะคะ ก็ ทำบุญเผื่อเพื่อนๆด้วยทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากที่แวะเข้ามาดูสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจจะ ภาพจะเคลื่อนไหวเยอะไปหน่อยนะคะ เหนื่อยมากคนเดียว แต่ก็ดีค่ะ มีความสุข ที่นี่วัดที่นี่ร่มรื่นมากๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะ ห้องน้ำบางห้องฝาปิดชักโครกก็ไม่มี เพราะว่าเมื่อน่าจะสองปีที่แล้วค่ะ น้ำท่วมบริเวณนี้ทั้งหมดเลย ท่วมแบบถึงคอฟ้าเลยนะ แต่ว่าปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะท่วมหรือเปล่าเนาะ รอลุ้นกันค่ะ รอลุ้นกัน แต่ไม่เป็นไร ถ้าน้ำท่วมเราก็มา ทำความสะอาดใหม่ได้เนาะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ กลับบ้านและเสร็จ เสร็จพอดีเลย แต่ว่าอ้อมีตรงทางเดินระหว่างที่จะไปเข้าห้องน้ำค่ะ ยังไม่ได้ขัด เพราะว่ามัน เหนื่อย ห้องน้ำสี่ห้อง คนเดียวเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ แต่ว่าน่าจะอีกสักสองสามวัน เดี๋ยวจะมาดูว่าใบไม้เยอะไหม จะมากวาดค่ะ คือจริงๆเราไม่ต้องเผาก็ได้นะคะเพื่อน นะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าฟ้าลืมเอาที่ตักขยะมา เพราะมันจะมีที่ให้ใส่อยู่อะค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่คือวันใหม่นะ ไม่ใช่วันเดิม แต่เราใส่เสื้อตัวเดิม ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าค่ะ ไปแล้วไปจริงๆ สวัสดีค่ะ